เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้เลือกใช้งานกันนะครับคันนี้ Nissan sunny ครับ sunny super saloon ขายกันถูกๆเพียง 29,000 บาทเท่านั้นเอง ราคามอไซค์ครับกันแดดกันฝนได้สบาย มอไซค์มือสองด้วยครับราคานี้ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องเปียกฝน สีสันยังเงางามรอบคันครับเดิมๆบางๆ ภายในสะอาดเกียร์ออโต้เบาะหนัง สวยสมบูรณ์ครบทั้งภายนอกภายในครับ ราคาถูกๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำทุกวัน ฝากกดถูกใจไว้ด้วย หลังคาเรียบๆครับ ไม่ผุ ไม่ผุไม่มีรอยพลิกคว่ำ ภาษี 68 ครับ มียอ 68 ยาวๆกันปีหน้าเลยครับ ยาวๆเต็มปี ห้องเครื่องสะอาดคันหน้าเรียบเดิม ไม่มีรอยชนหนัก สติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่ครับ ห้องโดยสารก็สวยสะอาดเช่นกันนะครับ ราคานี้คุ้มๆครับ ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน พิกัดดูรถอยู่ระยองครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ